รอบนี้มาถึงรอบของคุณแม่สลับมากอายหลายอีหลีนะ
ขออนุญาตนะครับออกมาข้างนอกกันก่อนนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ขอเรียนเชิญครับ
นะครับ มันจะเป็นการมั่วแล้วก็ความสวยงามมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ
อ่ะ
รำวงวันนี้เป็นรำวงการกุศลนะครับเราจะจัดเป็นทีละรอบทีละรอบ นะครับ ขอร้องพี่น้อง คุณป้าน้าพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะครับ เพราะเราจัดที่สถานที่ในวัดแห่งนี้ เราก็ต้องให้เกียรติสถานที่เราด้วยนะครับ นะฮะ ทุกท่านมีความสุขครับโอ้ยไฟดับตั้งนานไม่รู้ไปไหน <laughs> นะครับ
เอาได้ นางรำคนพักกันหน่อยครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ครับลอง นะเรียบร้อยหรือยังครับ เรียบร้อยแล้วจะให้กกขามซิตี้ นะครับ อีกหนึ่งรอบต่อให้พี่น้องมีความสุขจัดไปทีละรอบครับเดี๋ยวถึงท่านนะครับ เดี๋ยวถึงรอบของท่าน
อ่ะนะครับก็เป็นรำวงการกุศลนะครับเนาะมวลำกันสมุยสุขคนนะครับเนาะ ยังกกขามบ่เนี่ยแม่นเลย อ้าวกกขามซิตี้มาแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ กกขามซิตี้
นำโดย
ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
พาลงมุกนะครับ
จะรีบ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 ไปเข้ายาม
อ้าวกกขามซิตี้มาแล้วบัดนี้ครับเนาะเพลงยังนอกบัดนี้เนาะเออพานมุกเพลงยังก็ เอาสามสาสิพนสามสา
เอากกขามซิตี้ยายแล่มจัดให้เลย
ป้าดจะมาเป็นสามสาหรือเพลงวัยรุ่นเท่าเนี่ย
เห็นมาดาวบ้านดอนยังเบิดยุกเลย ยายแล่มเชิญเลยครับ
เอาไป
กกขามซิตี้จะรีบไปเข้าเวร ปล่อยมาเลย ใจเย็นๆครับใจดีๆยืน
เออป้าด
รอนางรำของเรานะเดี๋ยวเพลงขึ้น นางรำของเราก็เหนื่อยนะครับ
เอากกขามซิตี้นะครับยายเล่มนะครับ
เอาเบิ้ง
ออกอันลูกน้องลูกน้องคนว่าเขาจะไงเขาจะให้นั่งล้ำล้ำไปพุ่นสอนแนววัดกันเออเขาจะเห็น
นางรำขยับออกไปข้างหน้าหน่อยนะครับ เราก็ให้เกียรตินางรำด้วยนะครับ
เออ โชว์กันครับ อ้าวยายแล่มนะครับยายแล่ม
ยายแหลมที่ตอนสาวๆผมยาวตาคมสนใจ ฉันจะเล่าเล่าตอนย้อนไป อายุแกได้ไวจะพอดี มาถึงตรงละต้องทนเยืองรายละชักแถวเรียงรายหมายจะดูของดี ลมหนาวละพัดมายามราตรีเมื่อยามโศกพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตมีแรงนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงโยงนำ ฟังแต่เล่าความหลังยังจำแต่สู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ทุกคืนละต้องมายืนละเลงอะไรมาฟังเพลงด้วยจังหวะดีๆ อาอยากได้ละสายเอวก็มีอาสายที่ขวาที่กันที่ละที่ก็ตั้ง
โอ้ยสะดุดนิดหนึ่งนะครับเนาะ เอาสักหน่อยกำลังมวนนะครับเนาะ
ขออภัยนะครับ เรา